Come selector.
สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ วันนี้นะครับพามาชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Nissan Cefiro ปี 1997 นะครับ เครื่อง 2.0 นะครับ คันนี้สวยงามนะครับ น่าใช้ 2.0 แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ มี LPG ระบบหัวฉีดพ่วงมาให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อการประหยัดและการใช้งานได้อย่างคุ้มค่านะครับ ราคาที่เปิดมานะครับ คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เปิดมาในราคา 52,000 บาทนะครับ ไม่ต้องตกใจราคานี้จริงๆ เมื่อเทียบกับคุณภาพของรถนะครับ ก็สามารถไปพูดคุยเจรจาต่อรองได้นะครับ ดูรถได้ที่แถว วัชรพล-รามอินทรานะครับ คันนี้นะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เดี๋ยวไปชมนะครับสำหรับภายนอกจะสวยเข้าตาหรือเปล่าลองชมกันดูนะครับ คันนี้ครบเครื่องนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน Airbag ABS นะครับ กุญแจรีโมทแล้วนะครับ เป็นเครื่อง 2.0 ถ้าใครสนใจนะครับสำหรับคันนี้ก็ พร้อมใช้งานนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบสามารถหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Nissan Cefiro ได้ใน Nissan Cefiro Club นะครับ มีทั้งข้อมูล การบำรุงดูแล การซ่อมว่าที่ไหนเก่ง ช่างที่ไหนเก่ง มีช่างเฉพาะทางหรือเปล่านะครับ ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ถามว่าเป็นรถที่น่าใช้ไหม ด้วยราคาน่าสนใจมากๆครับ บวกกับความหรูหราแล้วก็ออปชันที่เขามีมาในรถ ถึงจะเป็นปี 1997 ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับ มันใช้งานได้จริงๆ เอาเป็นว่าในคลับเขายังใช้กันได้อยู่ แล้วก็ยังแต่งใช้เป็นรถบ้านหรือแต่งสวยงาม กันได้อย่างปกตินะครับ อะไหล่มี ข้อมูลมี ศึกษาหาความรู้ได้เลยครับสำหรับคันนี้ก็ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ภายในก็ตกแต่งลายไม้มานิดหน่อย สวยงามอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ ยังหรูหราตามสไตล์ของ Nissan Cefiro นะครับ ช่วงล่างนิ่มๆ แน่นๆนะครับ ถ้าใครเซ็ตไว้ดีๆ รับรองว่าคุณจะใช้ได้อย่างแบบ เฮ้ย จริงเหรอนี่ลดราคา 52,000 หรือ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับ ติดต่อไปที่เจ้าของนะครับ ราคาแบบนี้ ลองหาข้อมูลดูครับ คุ้มแน่นอน ทำไปใช้ไปก็ยาวๆครับ ถึงรถจะเก่า แต่ถ้าดูแลดีๆ บำรุงไว้ดีๆ ใช้ได้ยันลูกบวชเลยครับ ไม่ต้องกังวล ครับผมสำหรับพี่น้องที่ยังไม่มีรถที่ถูกใจเช่นเดิมนะครับ กดติดตามไว้ แล้วก็ศึกษาข้อมูลสำหรับรถที่เล็งที่ชอบไปด้วยนะครับ เมื่อเวลาที่มีรถที่ถูกใจมาท่านจะได้ จัดการช้อนมาเป็นของตัวเองได้อย่างสบายๆเลยนะครับ และเอาไปใช้ได้อย่างไม่ต้องกังวลใจ คันนี้ติด LPG นะครับ แต่ว่าสวยงามนะครับ เครื่องก็ยังพร้อม มาดูด้านหลังนะครับ เขาก็ใช้ ปิดมาให้อย่างดีนะครับ เป็นระบบถังแคปซูลนะครับ ระบบหัวฉีด ดูด้านท้ายนะครับ ถือว่าเนียนมากๆเลยครับ ขอบไฟตรงเป๊ะ ขอบบนตรงเป๊ะ ไม่ได้ผ่านการชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ สภาพนี้ และถ้าสนใจจริงๆ ก็หาช่างไปดูให้เราได้นะครับ เพื่อความสบายใจในการเอามาใช้งานนะครับ นี่นะครับ ตรงไฟเลี้ยวนะครับ มันจะมีเวลาที่รถจอดแล้วเลี้ยวนะครับ มันจะมีไฟ ออกมาทางด้านข้างนะครับ มันจะทำให้สว่างมองชัดขึ้นนะครับ ถ้าชอบก็โทรเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ